สบายๆนั่งสบายๆสัมภาษณ์นะ เออสบายไปสบายไป <laughs> เอาพี่จะถามทำไมถึงรับเล่นหนังเรื่องนี้ ไม่ตอบยากเลยเหรอ
อ๋อถ้าของดีก็เพราะพี่เท่งไงเพราะว่าเห็นชื่อพี่เท่งปุ๊บอุ้ยแล้วก็อยากร่วมงานกับแบบตลกหน้าตายที่แบบดูเท่ดูเก๋แต่อันนี้อาจจะไม่เป็นความจริงอะแต่ถ้าตอบแบบจริงๆก็คือว่าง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 พอดี
<laughs> ให้สองเวอร์ชันเลย เนี่ย อ้าวไม่ได้เล่นหนังมา7 ปีแล้วนะ
7 ปีแล้วเราคอยอีก3 ปีเพราะฉะนั้นว่างไหมพี่
อ๋อที่มาเล่นหนังพี่เพราะว่างเพราะว่าง
ใช่เพราะไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะทำ
เหรอ เห็นอ่านบทไปสองหน้าแล้วก็อยากปิดบทเลยเพราะว่าอะไร
ปิดบทเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยจะให้อวยตัวเองเหรอเนี่ย
พูดจริงๆเลย
สนุกอ้ำรู้สึกว่าเออตลกดีนะนานๆเราได้เล่นเป็นนักแสดงสมทบทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ สมทบด้วยนักแสดงสมทบค่าตัวมากกว่ากองถ่ายค่าตัวมากกว่ากองถ่าย มากกว่าทำหนังอีกเอาสมทบสมทบเอาสมทบ
<laughs> ไม่จริงขนาดนั้นเอออ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยมีบทเด่นน่ะแต่ไม่ใช่เรานะมีบทเด่นว่ะไม่อยากเชื่อว่าอนันดาคิดเหมือนกันนะ
รู้สึกไงที่เป็นตัวประกอบ
<laughs> จะกำลังพูดไปแล้ว
มีแต่แขนยาวหมดเลยถ้าเราไม่เอาแขนยาวอะอ้ำคิดว่าคนอะไรจะยาว
เอาลูกตาได้ไหม
ลูกตายาวเลยเหรอ
อย่างเงี้ย ลงไปเก็บมะนาวเหรอ
อ๋อลงไปม้วน
ตวัดขึ้นมาเออเก๋จะตาย
เออเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย
ยกสากขึ้นมาสักในหัวใส่เลยสักในหัวใส่เลยอย่างเงี้ยก็โอเคอ๋อ
เหรอ <laughs>
พี่เท่งเอาอ้ำมาเรื่องนี้จนไม่เหลืออะไรเลยเพราะอยากให้ทุกคนไปดูมากๆเลยว่าไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยเรื่องนี้ลองดูนะคะทิดน้อยทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันนะคะ
ไปดูกันนะครับ